Powerpay ร่วมกับ Power Gacha ใครที่เติมเงิน Ragnarok Mobile ถึง 3,500 บาทในรอบแต่ละเดือน สามารถรับไปเลย สแตนดี้ Ragnarok Mobile น่ารักน่ารักนะครับผมตอนนี้มีให้สะสมถึง 4 รายด้วยกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเติมเงินเกมอื่นๆ ก็สามารถที่จะกดไปตามลิงก์ด้านล่างนี้ หรือจะสแกน QR Code ตรงหน้าคลิปเลยก็ได้นะครับผม
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็วันที่ 12 มีนาคมแบบนี้นะครับก็มาอัปเดตกิจกรรมใหม่กันอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็มีกิจกรรมแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับเป็นกิจกรรมที่อยู่กลางพอนเทล่านั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหเหมือนจะไม่มีใครรู้เลยเนี่ยว่ามีกิจกรรมนะครับเงียบกันกริบเลยนะวันนี้นะครับมาคุยกับแอนนาครับผมนะก็คือเขาจะให้เราตอบคำถามมั้งครับผมแล้วก็ให้เราแต่งตัวให้เขานะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วของรางวัลจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะ no problem นะครับผมจัดไป นะโอเคครับผมแล้วก็มาคุยกับฟิฟี่นะฮะ ปุ๊บอันนี้คืออะไรเนี่ย today is the day coronation of queen นะครับผมก็คือจะแต่งตัวยังไงใช่ไหม ต้องแต่งตัวยังไงวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ตอบอันบนสุดไปนะครับผม ปึ๊บอ้าวโอ้โหนี่คือการแต่งตัวให้ NPC นะครับตอนนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเหมือนกันนะรู้สึกว่าเวลาตอบเนี่ยถ้าเราตอบถูกเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลอีกแบบหนึ่งถ้าเราตอบผิดเราก็จะได้ของรางวัลอีกแบบหนึ่งนะฮะลองดูครับผม อะไรอ่ะต้องใส่อะไรเนี่ย โอ้โหคือตอบยากมากใครรู้คำตอบบอกผมด้วยนะ ปึ๊บใส่ให้มันปึ๊บใส่มงกุฎไปแล้วนะผม คือเหมือนเป็นกิจกรรมแต่งตัวนะครับอ้าวเรียบร้อยนะฮะได้ของรางวัลไปแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็ได้เป็น Queen Sama Gift นั่นเองนะครับผม ดูว่ามีอะไรบ้างข้างในก็ไม่มีอะไรครับผมดูแล้วก็เป็นกิจกรรมธรรมดาธรรมดานะครับผมที่แจกของทั่วๆไปนะครับหรือว่าผมตอบผิดอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิด ตอบได้เป๊ะเนี่ยก็จะได้กล่องแบบหนึ่งถ้าตอบได้ไม่เป๊ะเนี่ยก็คือจะได้กล่องอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคปุ๊บ กดดูโอ้โหได้ playing card 4นะครับแค่นี้เองนะครับกิจกรรมนี้ก็อยู่ อีก1สัปดาห์นะครับผมก็สามารถมาทำกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับวันนี้นะครับสำหรับจิ๊กซอว์นะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดบอร์ดนะครับผมเพื่อที่จะได้จิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ว่าสำหรับอีกคนหนึ่งที่ งงอยู่นะครับ อีกคนอะไรวะสำหรับคนที่ยังงงอยู่นะครับว่าอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมันทำยังไงนะครับผมก็ต้องรอลงรอยแยกในวันที่ 19 นั่นเองนะครับแล้วจะต่อจิ๊กซอว์ครบหมดแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้เลยนะครับ Puppet Heart นั่นเองนะครับผมก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เพราะมันเป็นกิจกรรมที่เหมารวมทั้งเดือนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแพ็กเกจอะไรใหม่ใช่ไหมจ๊ะนะมาดูก่อนปุ๊บนี่ยังไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าแพ็กเกจหมายังอยู่นะครับแพ็กเกจหมายังอยู่นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับอันนี้เราสามารถเปิดได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีหมาขาวมาขายด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ไม่ได้ไปงาน Ragnarok Land Party ตอนนั้นนะครับผมก็สามารถมาเปย์ตรงนี้ได้นะครับ198 Big Cat Coin นั่นเองก็จะได้น้องหมาตัวเล็กๆไปเลี้ยงนั่นเองนะครับผม ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรนะครับกิจกรรม Oracle คูณ 2 อะไรก็ยังดำเนินอยู่นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีแพ็กเกจใหม่เข้ามานะครับด้วยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถือว่ามา แจ้งเตือนข่าวกิจกรรมใหม่ๆแค่นี้เองนะครับผมโอเคครับก็ ถ้าเกิดใครชอบนะครับและเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบคลิปนี้จริงๆนะครับสามารถที่จะกด dislike ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คอมเมนต์บอกกันสักนิดนึงนะว่าทำไมถึงไม่ชอบคลิปนี้นะครับเพื่อที่ผมจะได้นำไปปรับปรุงและพัฒนาในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ